สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
行きたい場所はどこですか？
ก็กลับมาพบกับเกม HyperdimensionNeptuniaReBirth สอง นะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ย เหมือนกับเราอยู่ Planet Neptune ใช่ไหมคุณผู้ชม แล้วก็เอ่อ ไอ เอฟ ไอจัง ได้ข้อมูลมาว่าโลบี้โล
ゆっくり選べばいいわ。
<laughs> ไม่ใช่โลบี้สิ Lowee เนี่ย แชร์ตกต่ำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ねえねえ、
ถูกเอซิกขโมยไป
どこに行くの？
เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเรียกเข้ามาดูที่ Lowee นะคุณผู้ชมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
お前早く決めろに。
แล้วรอมจังรำจังเป็นอะไรหรือเปล่านะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเข้าเมืองกันไปเลยนะคุณผู้ชมนะ
失礼します。
สวัสดีจ้า
あ、あら、あなた方はなぜルイに？
อ้าว พวกเธอเองอย่างนั้นเหรอ มาทำอะไรกันที่ Lowee ล่ะ
顔色が悪いにゅ。大丈夫かにゅ。
เธอเป็นอะไรบ้างล่ะเนี่ยฮะ เธอดูแย่มากเลยนะ เมียว
すみません。ここ数日、不眠不休の状態が続いていたものですから。
อย่างนั้นเหรอ ขอโทษด้วยก็แล้วกันนะ ฉันน่ะไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่เลยล่ะ หลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ย
そんなにひどい状況になってるですか。
สิ่งต่างๆเนี่ย มันเลวร้ายขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอจ๊ะ
ロムちゃんとラムちゃんは、二人は平気なんですか？
แล้วลอมจังกับแรมจังเป็นยังไงบ้างหรอ พวกเขาโอเคหรือเปล่าคะ
あんまり平気じゃない。
ไม่ พวกเราไม่ดีเลยล่ะ ยายเทิม
ああ、女神様も顔色悪いよ。
โอ้ ที่รัก เธอดูเหมือนจะไม่สบายนะ
ラムちゃんだけ？ロムちゃんは？
แรมจัง แล้วรอมจังอยู่ไหนล่ะ
寝てる。あの日からほとんど目を覚まさないの、ロムちゃん。
นอนอยู่ เธอเนี่ยนอนมากกว่าตื่นอีกนะ ตั้งแต่วันนั้นแล้ว
原因は分かってるの？
วันนั้น วันไหน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่น่ะ
いいえ、未だ不明です。ただ、突然シェアを奪われたという事実があるだけ。
พวกเราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ พวกเรารู้แค่ว่า จู่ๆนะ พวกเราก็สูญเสียแชร์ไปอย่างมากเลยล่ะ แล้วมันก็เลยเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นมา
そう。じゃあまずはそれを調べるところから。
เข้าใจแล้ว พวกเราเนี่ยคงจะต้องพยายามตรวจสอบกันแล้วล่ะนะ ว่าสาเหตุเนี่ยมันคืออะไร แล้วหลังจากนั้นน่ะ
待ってください。二人を助けるのが先です。
ได้โปรดใจเย็นก่อนนะ ไอจัง รอมจัง กับเรมจังน่ะ จะต้องมาก่อนนะ
え？
ฮะ
助けるってどうやって助けるの？
แล้วพวกเราอ่ะจะช่วยเหลือเทพธิดาที่ป่วยยังไงหรอ
シェアを回復するんです。そうすればロムちゃんもラムちゃんも元気になって。
โดยการที่จะพยายามช่วยเก็บแชร์กลับคืนมายังไงล่ะ ถ้าเกิดพวกเราทำแบบนั้นนะ ทั้งสองคนนี้จะต้องดีขึ้นแน่ๆเลยล่ะ ฉันคิดแบบนั้นนะ
回復してもまた奪われたら同じに。
เตรียมพร้อมซะนะ แล้วก็จัดการทำกลับไปเรื่อยๆด้วยนะ ถ้าเกิดแชร์มันถูกขโมยอีกครั้งหนึ่งละก็นะ เมียว
それも、そうだ、皆さん、シェアクリスタルは作れますか？
ฉันรู้นะแต่ว่าอืมคุณมีนาคะ คุณน่ะมีอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้เพื่อที่ว่าจะใช้สร้างชาริไซที่นี่หรือเปล่าคะ
は、はあ、一応方法は知ってますけど。
เออมีนะ ทุกบาซิลิคอมน่ะก็มีเหมือนกันหมดแหละ แล้วฉันก็รู้นะวิธีการที่จะสร้างมันน่ะ แต่ว่าเธอถามทำไมอย่างนั้นเหรอ
じゃあ、回復したシェアをすぐクリスタルにしてください。ちっちゃいクリスタルならすぐ作れますよね。
ถ้าเกิดพวกเราสามารถฟื้นฟูแชร์มาได้บางส่วนแล้วแล้วก็นะ พวกเราเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นชาริไซได้ทันทีเลยหรือเปล่าคะ เป็นไปได้ไหม ถึงแม้จะเป็นจำนวนเล็กน้อยก็ตามน่ะ
あのね、そういうことじゃなくて、って、もういいわ。どうせ言い出したら聞かないわよね、あんたは。
เฮ้อ อะ ก็ได้ ก็ไม่ใช่ว่าเธอเนี่ยจะยอมเปลี่ยนใจอยู่ดีอะนะ
本当、本当にロムちゃんのこと
นี่เธออะจะสามารถช่วยเหลือลอมจังได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ
助けてくれるの？ロムちゃんだけじゃないよ、ラムちゃんもだよ。すぐにシェアを集めてくるからね。
ไม่ใช่แค่รอมจังเท่านั้นนะ แต่ตัวเธอด้วยเหมือนกันนั่นแหละ ฉันน่ะจะไปเอาแชร์มาเดี๋ยวนี้เลยล่ะ โอเคไหม
ま、待ってください。お気持ちはありがたいですが、他国の方にそこまでしていただくわけには。
เดี๋ยวก่อนนะ รอก่อนเถอะ ได้โปรดนะ ฉันน่ะรู้สึกขอบคุณมากเลยนะ แต่ว่าพวกเราเนี่ยไม่สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากคุณได้อีกแล้วล่ะ
気にしないでください。私が
ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะคะ
やりたくてやるんですから。
พวกเราน่ะต้องการช่วยนะ
そういう問題ではないんです。あまり他国の方に借りを作っては、ルイの自主性とか政治的な立場とかいろいろと。
แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่คนของ Lowee เอง มาช่วยเหลือมายุ่งเกี่ยวกิจการภายในของพวกเราแล้วแล้วก็นะ จะทำให้เกิดความเสียเปรียบในระดับโลกได้ แล้วก็
それじゃ、二人を助けちゃいけないんですか？
งั้นคุณจะบอกเหรอว่าพวกเราเนี่ยคุณจะนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ดูสองคนนั้นทุกข์ทรมานน่ะ
い、いえ、助けてほしいのは山々ですけど、その、私にも、この国にも、立場というものが。
ไม่ใช่แบบนั้น ฉันขอบคุณมากเลยนะสำหรับความช่วยเหลือของคุณน่ะ แต่ว่าในฐานะที่เป็น Oracle นะ ฉันน่ะจะต้องพิจารณาถึงนัยยะของทางด้านการเมืองด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้น
無理強いはダメにゅ。交渉では相手の顔を立てるのも重要にゅ。
อย่าไปบังคับเขาเลยนะ เคารพการตัดสินใจเขาด้วยนะ เมียว
顔を立てる？どうすればいいんですか？
เคารพการตัดสินใจอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นแล้วมีทางเลือกไหนที่พวกเราเหลืออยู่บ้างล่ะ
今回のケースでは相手の飲める程度の交換条件を出すのが有効と見たにゅ。
ประนีประนอมแล้วก็เจรจาสิ่งที่ทั้งคู่น่ะเห็นควรด้วยกันยังไงล่ะ เมียว
交換条件。そっか、わかりました。皆さん、私たちは
เจรจาอย่างนั้นเหรอ
ロムちゃんとラムちゃんを助けます。
อืม โอเค ฉันก็จะแล้วนะ คุณมีนะคะ พวกเราเนี่ยต้องการที่จะช่วยเหลือลอมจังกับแรมจังนะ
その代わり、二人が治ったら、女神たちを助けるために、二人にも協力してもらいます。
แต่ว่านะ ในทางกลับกันน่ะฉันก็ขอว่าคุณเนี่ยจะต้องให้เทพธิดาคนถัดไปเนี่ยช่วยเหลือพวกเราในการเดินทางด้วยเหมือนกันนะ
それでどうですか？
そ、それは、妥当な取引かしら。いえ、なんかこちらにばかりメリットがあるような。
ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ มันจะดีกับพวกเธอจริงๆอย่างนั้นเหรอ มันฟังดูเหมือนกับว่าฉันน่ะจะเป็นฝ่ายเดียวเลยนะที่ได้ประโยชน์จากการตกลงกันเรื่องนี้น่ะ
それでいいよ。だからロムちゃんを助けて。
ตกลงไปเถอะน่า ไม่เอาน่า เลิกคุยกันได้แล้ว และช่วยลอมเดี๋ยวนี้เลย
あ、ダメですよ。勝手にそんな。
แรมจัง เธอเนี่ยจะต้องไม่เห็นด้วยกับอะไรบางอย่างที่พวกผู้ใหญ่เนี่ยเขายังหารือกันอยู่นะ
交渉成立ですね。それじゃあ急いでシェアを集めてきますから。
เอาละนะตกลงกันตามนี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวฉันน่ะจะไปเก็บแชร์มาก่อนก็แล้วกัน ฉันสัญญา เอาไปแล้วเหรอ
押し切られてしまいました。うん、私、ひょっとして、ダメ教祖なんでしょうか。
เธอเนี่ยดูเหมือนจะยึดมั่นในการตกลงนั้นไปแล้วสินะ ใช่ไหมล่ะ บางทีนะ ฉันน่ะอาจจะไม่เหมาะที่จะเป็นโอเรเคิลก็ได้นะ
変な方向にたくましくなったわね、あの子も。
ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นเยอะมากเลยนะเนี่ย แล้วเธอก็ดูเหมือนจะรู้ตัวด้วยนะเนี่ย ถึงแม้ฉันจะแอบคิดนะว่าจะเล่นใหญ่ไปนิดนึงก็ตาม
旅の間に成長したですよ。
เฮ้อเฮ้อนั่นมันก็เป็นปกติแหละนะจ๊ะ สำหรับเด็กสาวที่กำลังโตขึ้นมานะจ๊ะ ไอจัง คืออะไรคุณผู้ชมก็คือเราต้องเก็บแชร์ ใช่ไหม เราต้องเก็บแชร์ <laughs> เก็บแชร์ช่วย อ่ะเดี๋ยว save แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม เก็บแชร์นะจ๊ะ เก็บแชร์ เก็บแชร์ช่วย เข้าต่อ
そこそこシェアも回復しましたね。
พวกเราก็ได้แชร์กลับมาบ้างแล้วนะ
これだけあれば大丈夫でしょうか。
ฉันหวังว่ามันจะเพียงพอนะ
わからないにゅ。でも、また奪われないうちに
ก็ยากที่จะพูดเหมือนกันนะแต่ว่าพวกเราเนี่ยควรจะเอาไปทำชาริไซต์ก่อนที่พวกเราจะเสียมันกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะ
クリスタルにした方が確実にゅ。
เมียว
そういえば、結局原因分かってないよね。シェアが奪われた。
พอลองมาพูดถึงเรื่องที่มันสูญเสียไปนะ ก็ยังไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าอะไรที่เป็นสาเหตุน่ะ จริงไหม
うん、どこかに悪いやつがいるはずなんだ。けど、どこにいるんだろう。
เบื้องหลังที่อะไรแย่ๆแบบเนี้ย มันก็จะต้องเป็นคนแย่ๆแน่ๆเลยล่ะ
あら？
หือ
チュ
โอ้ยายนี่เอง
チュチュ、こそこそこそ。
จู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 
ネズミさん、何をなさってるんでしょう。
คุณหนูนี่นา แล้วเขากำลังทำอะไรกันนะ
これは尻尾を掴んだかもしれないわよ。
ฉันว่านะ ฉันก็ได้กลิ่นตุๆอยู่แหละ แต่ฉันไม่คิดว่าจะเป็นไอ้เจ้านี่เลย
お待たせっちゅ。品切れ続出の新型マジコン大量入荷したっちゅよ。
ขอบคุณที่รอนะเพื่อน เนี่ยเป็นชิปที่สุดยอดสุดยอดสุดยอดไปเลยละนะ จู
ください。さんこください。
เฮ้ย ไม่นะ เอาไม้ฉันสามอันเซ่
やったー。これであのガードされてたゲームもプレイできる。
เยี่ยมไปเลยนะ คราวนี้ฉันเนี่ยจะสามารถเล่นเกมออนไลน์นั่นได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาไอ้ ดี อาร์ เอ็ม งี่เง่าอะไรนั่นอีกต่อไปแล้ว
よかったー。俺だけ持ってなくて仲間外れだったもんな。これでまたみんなと遊べるよ。
สุดยอดไปเลย โอ้ย ฉันขอด้วยเซ่ ฉันน่ะ ก็อยากจะเล่นแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะ
はいはい、慌てないっちゅ。ちゃんと全員分あるっちゅ。
เฮ้ย เฮ้ย อย่าแย่งกันเซ่ พวกเราเนี่ยมีเยอะสำหรับทุกคนน่ะแหละนะ ชื่อ
知り合いにまだ持ってない人がいたら、ついでに声をかけてきてほしいっちゅ。
แล้วก็อย่าลืมบอกเพื่อนๆทุกคนด้วยแล้วกันนะ ว่าเนี่ยยังมีให้กับทุกคนเลยแล้วนะ ชื่อ อ๋อ ก็คืออีนี่เองนะเอาของผิดลิขสิทธิ์มาให้ลูกค้าแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
なるほど。あれが原因だったわけね。
แต่ ดี อาร์ เอ็ม อันนั้นคืออะไรไม่ค่อยแน่ใจนะคุณผู้ชมไม่ถนัดเรื่องอุปกรณ์เทคนิคเท่าไหร่ โอ้โห นี่อธิบายได้เยอะเลย
あんなものを国中に配ってたんだ。
ไอ้เจ้าชิป Emulation นั่นน่ะ คงจะต้องแพร่กระจายไปอย่างกว้างขวางเลยละนะ ที่นี่น่ะ
早く止めなきゃ、またシェアを奪われちゃうよ。
รีบจัดการพวกมันกันดีกว่านะ ก่อนที่พวกมันน่ะ จะยิ่งเอาแชร์ไปมากกว่านี้น่ะ
ネズミさん、やめるです。
หยุดตรงนั้นเลยนะจ๊ะ คุณหนูผู้ชั่วร้าย
お？ああ、コンパちゃん。
โอ้ ว้าว คอมปะจอง
これは夢っちゅ？コンパちゃんの方からマジェコンをもらいに来てくれるなんて。
ฉันกำลังจะฝันไปหรือเปล่าเนี่ย คอมปะจัง คอมปะจังนางฟ้าที่น่ารักของฉัน จะมาซื้อชิปจากฉันอย่างนั้นเหรอเนี่ย ชู
そんなはずないです。そのマジェコンは全部没収です。
แน่นอนเลยนะจ๊ะ แน่นอนที่สุดเลยนะจ๊ะ ว่าไม่จ้า ฉันน่ะจะเหยียบย่ำมัน แล้วก็เหยียบมัน แล้วก็หักมันเป็นชิ้นๆเลยละจ้า
没収？それは困るっちゅ。うー、でもコンパちゃんになら全部没収してほしい。
คุณ
そう思う自分がいるっちゅ。
คุณจะทำอะไรนะชู ผม ผมให้คุณทำแบบนั้นไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ว่า แต่ว่านะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันจะทำให้คอมป้า คอมป้าที่น่ารักมีความสุขแล้วแล้วก็นะ เอิม บางทีนะ ชู
でもダメっちゅ。これはまだ製造数の少ない希少品。いくらコンパちゃんでも渡せないっちゅ。
ไม่ ไม่นะ ไม่ได้เหมือนกันนะ เนี่ย มันผลิตยากมากเลยนะ ผมอ่ะยอมให้มันเกิดเรื่องแบบนั้นไม่ได้เหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อคุณก็ตามนะ ชู
待て、往生際が悪い。
เฮ้ย กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ กลับมา หยุดเดี๋ยวนี้
追いかけましょう。これ以上あんなものが配られたら大変です。
พวกเราเนี่ยจะต้องตามล่าเขาแล้วแล้วนะคะ พวกเราเนี่ยจะไม่ยอมให้พวกเขาเนี่ยแจกจ่ายพวกดินพวกนั้นอีกต่อไปแล้วอ๋อไล่ตามมาที่ dungeon ใหม่นะคุณผู้ชม Iris Field นะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวขอเข้า Lowee ไปดู Gram Monster นิดนึงนะคุณผู้ชมนะ น่าจะได้ plan เนาะได้ plan Add Enemy มานะคุณผู้ชม อ๋อมีอันนี้นิดนึงด้วย Information ก่อนนะ ไปไปไปนะ โอเค โอ้มี มีลินบ็อกด้วยนะคุณผู้ชม แคท อ่ะ ไปเร็ว ไปเร็ว ได้อะไรมาไม่ได้ฟัง เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ฟัง ไม่ได้อ่าน เอ่อ เรียบร้อยนะคุณผู้ชม ถ้างั้นไป dungeon ใหม่ Iris Field นะคุณผู้ชมนะ เข้าเลยจ้า
楽しみ。
อู้ เข้ามาเลยนะคุณผู้ชม จะได้สู้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมเนาะถ้าสู้ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่า แต่ว่า อู้กระต่าย กระต่าย <laughs> เอาไปก่อนก็แล้วกัน เราควรจะเก็บ อี เอ็กซ์ อี ร้อยเกตไหมเนี่ย อุ้ยคุณผู้ชมถึงแล้วอะเร็วจังเลยคุณผู้ชม เพื่อความไม่ประมาทแล้วกันนะ <laughs> เราขอเก็บ อี เอ็กซ์ อี ร้อยเกตก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเจอกัน
いいよ。
คุณผู้ชมฮะ เก็บเต็มสามเกตแล้วนะ มาเข้าอีเวนต์กันดีกว่าว่า เราจะว่าว <laughs> เก็บ เก็บไปเสียเวลาเปล่าหรือเปล่าเนาะ
し、しつこいっちゅ。こんなとこまで追ってくるなんて。
ดื้อด้านชะมัดเลยนั่นเนี่ยฮะ ยังจะตามไล่ล่าฉันมาขนาดนี้อีกเหรอเนี่ยฮะ
ネズミさん、マジェコンを渡すです。
ได้โปรดเถอะนะจ๊ะ ส่งชิปพวกนั้นมาให้เราเถอะนะจ๊ะ คุณหนู
それはできないっちゅ。どうしても嫌だって言ったら。
ฉันต้องขอโทษด้วยจริงๆนะที่รักฉันน่ะไม่สามารถจะทำแบบนั้นได้จริงๆนะชู
力ずくで取り上げるです。
ถ้างั้นแล้วก็นะฉันน่ะก็คงจะต้องใช้เข็มฉีดยาเนี่ยจิ้มคุณแล้วนะจ๊ะแล้วก็ใช้กำลังบังคับคุณมาละจ้า
コンパちゃんとは戦いたくないっちゅ。でもで
ฉันน่ะไม่อยากที่จะต้องยกมือต่อสู้กับนางฟ้าที่รักของฉันเลยจริงๆนะแต่ว่าเพื่องานเพื่อชีวิตของฉันแล้วแล้วก็นะจู
も愛と仕事の両立は無理っちゅ。どうせコンパちゃんは振り返ってくれないし、だったらここは仕事に
ถ้าเกิดว่าคอมป้านางฟ้าที่น่ารักของฉันไม่รักฉันแล้วแล้วก็นะฉันก็จะรักงานของฉันให้มากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยล่ะจู
生きるっちゅ。この戦い
สู้ใช่ไหม
絶対負けられません。
โดนขนาดไหนนะคุณผู้ชมนะขอลองปกติก่อนได้ไหม
覚悟してください。
โอ้
効かないっちゅ。
ก็ไม่ค่อยเท่าเพราะเราใช้ดาบ ดี แอล ซี อยู่ใช่ไหมคุณผู้ชมมันก็เลย
まだまだっちゅね。患者さんはどこですか？
อู้ อ่ะคุณผู้ชมฮะ เรา เราจะตีคอมป้าอยู่ห่างๆก่อนคอมป้าตัวเปราะ
私の番ね。
<laughs> คอมป้าตัวเปราะถ้างั้นเราขอ เราขอใช้ท่าท่านี้จะแรงไหมคุณผู้ชม ท่านี้เราจำไม่ได้ว่าท่านี้แรงหรือเปล่าคุณผู้ชมลองดูก่อนนะ
オプションで狙い撃つわ。
Full Burst Option นะเป็นไง
僕の番だね。
ก็ไม่ค่อยแรงนะคุณผู้ชมเราใช้เออเราให้มันติด status ดีกว่าเนาะ ติดไหม
サウンドオブヘブン。
ดีติ้งติ้งไปเลยจ้า
こんな攻撃効かないっちゅ。
โอ้ติดไหมเหมือนจะติดนิดนึงป้าอ๋อไม่ติด
ワクワク。
ไม่ติดอ่ะคุณผู้ชมคอมป้าอยู่เฉยๆอ่ะเข้าไปใกล้ๆนิดนึง
やっと回ってきたのね。
คุณผู้ชมน่าน่า ใช้ใช้ท่าไหมไม่อยากใช้ท่าแล้วอ่ะ <laughs> งั้นตีปกติแล้วกันคุณผู้ชม
やめろっちゅ。
บอมบอมไปเรื่อยๆ
そこね。一撃で決めるわ。
聞かせてあげる。
อุ้ยสองพันห้าตีแรงอยู่นะคุณผู้ชมนะ
僕の歌を。
คุณผู้ชมตัวนี้ยังไม่มีพลัง skill อะไร อ่ะใช้ใช้ท่าเสียงสวรรค์อีกทีนึงจ้า
サウンドオブヘブン。
เสียงสวรรค์
まだまだっちゅね。
เป็นไง
患者さんはどこですか？
แล้วก็ฮิวไปนะคุณผู้ชมคอมป้าฮิวฮิวฮิวเคฟให้หน่อย
回復です。
แล้วก็
任せてください。
อ่ะคุณผู้ชมเราใช้เราใช้ท่าและ Mirage Dance หรือว่าจะใช้อันนี้ไม่มี อี เอ็กซ์ อี Drive เลยนะคุณผู้ชมมาใช้ Mirage Dance
ミラージュダンス。
จัดการ
こんな攻撃
แปดพัน ต้องตายแล้วไหมตายไหม
このターンで決めるわ。
อู้ยังไม่ตาย ไหนๆแล้วก็อุตส่าห์เก็บ อี เอ็กซ์ อี Drive Gauge มาแล้วนะคุณผู้ชมเป็นตัวเดียวที่สามารถใช้ได้ใช่ไหม ก็ใช้ไปแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ เดินเดินหน่วยน่านมาสวยๆก่อนเลยจ้า
ブラックレーベン。
อ่ะสะบัดบ๊อบนิดนึงนะจ๊ะ
究極の弾幕を味わわせてあげる。
ท่างดงามอีกแล้วนะคุณผู้ชม <laughs> จัดการเลยจ้า เออค่อยๆลากลากขึ้นมา
とどめよ。
โทโดเมโยแปลว่าอะไรนะคุณผู้ชม เคยได้ยินหลายๆครั้งแล้วนะ โทโดเมโยเนี่ย อ่ะพึ่ง พึ่งหรือต่อนะ พึ่งหรือต่อไม่รู้อ่ะ ดูเป็นตัวต่อไหมคุณผู้ชมเนาะ ยิงรัวๆไปเลยจ้าเคล ชู กลายเป็นปืนอีก ยิงไป ชู บูม
我が人生に
วากาจีเนี่ย
一片の悔いなし。チュー。
พูดว่าอะไรก็ไม่รู้เนาะ ไม่เก่งภาษาญี่ปุ่น
私たちの勝ちね。
เรียบร้อย Victory นะ ได้ ห้าพัน อี เอ็กซ์ พี นะคุณผู้ชม
レベルアップよ。
โอเค
愛にも仕事にも敗れたっちゅう。
ฉันสูญเสียความรักของฉันไป และฉันก็เสียงานของฉันด้วย ชู
なんかコンパがもう少し悪い女だったら、あのネズミこっちに転がる気もするんだけど。
เธอรู้อะไรไหมคอมป้า ถ้าเกิดเธอทำตัวให้มันยั่วยวนกว่านี้มากนิดนึงนะ บางทีเนี่ย เธอเนี่ยอาจจะสามารถทำให้ไอ้หนูนั่นน่ะย้ายทีมมาก็ได้นะ
え、私、悪い子になった方がいいですか？
ฮะ นี่ เธอหมายความว่าอยากให้ฉันทำตัวให้เซ็กซี่มากกว่านี้อย่างนั้นเหรอจ๊ะ งั้นนั่นหมายความว่าฉันเนี่ยควรจะทำให้หน้าตาเนี่ยมันดูน่าจูบมากกว่านี้หรือเปล่าจ๊ะ หรือว่า
うん、まあ無理な話よね。気にしないで。さて、あとはこのマジェコンを処分するだけね。
เออ ช่างเถอะนะ ฉันก็แค่ ฉันว่าเธอเป็นแบบนี้ก็ดีแล้วล่ะนะ ลืมสิ่งที่ฉันพูดไปดีกว่านะ เอาล่ะ มาทำลายพวกชิปพวกนี้กันดีกว่า โอเคไหม
壊す壊す。
บาย มาทุบกันดีกว่านะ
叩き割るにゅ。
ทุบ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  <laughs> ตูม
これでしばらくはシェアを奪われずに済みそうですね。
เนี่ย น่าจะช่วยปกป้องการสูญเสียแชร์ใน Lowee ได้แล้วนะ
ええ。今のうちに教祖にクリスタル作ってもらいましょう。
ใช่เลยล่ะ ถ้าอย่างนั้นไปให้ Oracle เนี่ยทำชาริไซต์กันต่อดีกว่านะ อ่ะคุณผู้ชมเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง job นะคุณผู้ชมอ่ะทำไมรีนบ็อกมีเน็กอยู่ตรงนี้ล่ะ อุ้ยมีนิวตรงนี้นะคุณผู้ชม อ่ะขอขอดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอดูอีเวนต์ตรงนี้ก่อนนะคุณผู้ชมเนาะ อีเวนต์อะไร อุ้ยกดผิด เคฟ โอ้ยอีเวนต์ของเคฟเหรอ ทีมหน่วยรบพิเศษของพวกเราเนี่ยจะสามารถได้สมาชิกใหม่ได้ไงบ้างนะ มันมีอุปสรรคขวัดขวางมากเลยนะตอนนี้น่ะ เออ เคปคะ มันโอเคจริงๆหรอ ที่คุณน่ะจะออกมาจากงานของคุณน่ะ งานของฉันอย่างนั้นหรอ ใช่ค่ะ คุณน่ะเป็นสมาชิกของทีมอะไรสักทีมหนึ่งที่เป็นหน่วยรบพิเศษในทีมในลีนบ็อกนี่ ใช่ไหมล่ะ อืม ฉันว่าฉันก็พอจะนึกออกนะ ว่ามีอะไรแบบนั้นอยู่ด้วย คุณพอจะนึกออกอย่างนั้นหรอ หรือว่านั่นน่ะเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับคุณอย่างนั้นหรอ ไม่พูดมากแล้วล่ะ ฉันว่านะ ฉันน่ะไม่เคยรู้เกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับมันเลยละนะ แล้วก็พอฉันลองมาคิดดูดีๆเนี่ย ฉันก็ไม่เคยเห็นสมาชิกคนอื่นเลยนะ นอกจากคุณน่ะ เนี่ยไม่ใช่หัวข้อที่คุณน่ะควรจะมาคุยหรือว่าสนใจหรอกนะ แล้วก็ไม่อย่างนั้นแล้วก็นะ คุณน่ะจะจุดจะพบกับจุดจบกับความผิดหวังล่ะ อืม แต่ว่าหนูอยากรู้นี่นา หนูอ่ะอยากรู้จริงๆนะ ฉันน่ะไม่ได้มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับความผิดหวังของเธอหรอกนะ ถึงแม้ว่าชื่อหน่วยรบของพวกเราเนี่ยจะดูมีเกียรติมาก แต่ว่าก็มีไม่เยอะเท่าไหร่หรอกที่จะได้รับมอบหมายให้ทำน่ะ แต่ว่านั่นก็หมายความว่าใครคนอื่นเนี่ยก็น่าจะประจำอยู่ในทีมนั้นนอกเหนือจากคุณด้วยเหมือนกัน ใช่ไหม เพราะว่ามันน่ะเหมือนกับเป็นฝ่ายฝ่ายหนึ่งเหมือนกันล่ะ นั่นก็หมายความว่ามันก็จะมี Department Manager มีผู้จัดการฝ่ายเหมือนกัน อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็คงจะหมายถึงหัวหน้าของคุณสินะ ฉันว่านะ พวกเขาเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ดีมากเลยสินะ ก็จริงนะ ถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณเรียกว่าดีมากเนี่ยก็อาจจะใช้ไม่ได้กับที่นี่ ผู้จัดการฝ่ายน่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสมัครคนล่ะ เมื่อเขาน่ะค้นพบคนที่น่าสนใจในขณะที่กำลังเดินอยู่บนถนนแล้วแล้วก็นะ เขาก็เอิ่มเขาก็จะบังคับให้คนพวกนั้นมาร่วมทีม เขาบังคับอย่างนั้นเหรอ แล้วคนที่ถูกบังคับเนี่ยมีใครที่เต็มใจที่จะมาเข้าร่วมบ้างหรือเปล่าล่ะ ถ้าเธอจำได้นะ ฉันน่ะก็เคยบอกไปเหมือนกันนะ ว่าพวกเราเนี่ยค่อนข้างที่จะขาดสมาชิกมากเลยล่ะ อ๋อ ฉันพอจำได้นะ แล้วมีใครคนอื่นบ้างหรือเปล่าล่ะ นอกจากหัวหน้าคนนั้นน่ะ ก็มีอีกคนนึงนะ ที่เข้าร่วมก่อนหน้าฉันน่ะ เอิมจะว่าไปนะ จะพูดถูกหรือเปล่านะ ถ้าเกิดจะบรรยายว่าคนคนนั้นน่ะ เป็นบุคคลบุคคลหนึ่งน่ะ หมายความว่ายังไงหรอ มันเป็นหน้าน่ะ แต่ว่ามันก็เหมือนกับเป็นปุ่ม controller console ของลินบ็อกน่ะนะ เขาอะไม่มีตา ไม่มีจมูก ไม่มีปาก อะไรนะ แล้วคุณน่ะคุยกับเขารู้เรื่องได้ยังไงกันล่ะ คุณผู้ชมอะไรวะ คน คนมาเข้าร่วมไม่ไม่มีตาไม่มีจมูกไม่มีปากมีแต่มีแต่หน้า เขาน่ะตอบสนองกับ Lean Box On แต่ว่าอย่างอื่นก็แทบจะไม่ตอบสนองเลย เขาน่ะก็สามารถที่จะคุยกับหัวหน้าฉันได้ด้วยเหมือนกันนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุยกันได้ยังไง แต่ว่าไม่ได้คุยกับฉัน เออ แล้วมีคนอื่นอีกไหมอ่ะ ถ้าเกิดเธอจำได้ ฉันน่ะเคยบอกนะว่าพวกเราเนี่ยขาดสมาชิกมาก <laughs> อันนี้ประโยคเดิมเลยนะคุณผู้ชม <laughs> ถ้าถ้างั้นก็ก็มีแค่สามคนอย่างนั้นเหรอ ก็เป็นการสรุปที่ถูกต้องแล้วล่ะนะ ก็อย่ามาสนใจเกี่ยวกับคำถามพวกนี้ต่อไปเลยนะ ถ้าเกิดคุณออกจากงานนี้แล้วแล้วก็นะ ก็จะไม่มีใครหลงเหลือที่จะสามารถทำงานดีๆได้เลยนะ อ่ะคุณผู้ชมจบ ก็ยังออกอยู่ดีใช่ไหม เพราะว่าเขามากับเราแล้วนี่เนาะ อ่ะ information อีกนิดนึงอะเคปหรอ เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องเล่าเกี่ยวกับของที่หายไปหรือเปล่า ครั้งหนึ่งนะ มีเด็กที่อยู่ในอีกโลกอยู่ที่มุมโลกอีกมุมนึงนะ หายไป มีข่าวลือนะ ว่าพวกเขาน่ะไปยังโลกที่ถูกเรียกกันว่ากิลเวอราโด แต่ก็นะ มันก็เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าน่ะ กิลเวอราโดเหรอคุณผู้ชม อะไรเนาะคุณผู้ชมเนาะ ไม่รู้นะคุณผู้ชม อ่ะ จบไปแล้วนะคุณผู้ชม ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็มาพูดคุยกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าก็จะเข้าเมือง Lowee กันแล้วนะคุณผู้ชมเนาะ
うーん、そうね。
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ